มีเขี้ยว ตัวใหญ่ ความคมชัดของเขี้ยวนี้ ก็เห็นกันชัดเจน ก็ น้ำตาล อมน้ำผึ้ง ลักษณะบอกว่าเขี้ยวแท้กับไม่แท้นั้นดูได้ง่าย ซึ่งปรากฏครั้งนี้ที่เอามาให้ดูกันก็ ให้ทุกท่านนั้นไม่ได้หลงทางกัน และก็พิจารณาเนื้อเขี้ยวหลวงพ่อปานนั้นจะเข้าใจ แล้วก็ดูเนื้อหาของเขี้ยวนั้นจะบ่งบอกถึงอายุเขี้ยวว่าอายุเขี้ยวนั้น นานเท่าไหร่ แล้วก็ เนื้อของเขี้ยวนั้น จะ แตกต่างและสีของเขี้ยวนั้นก็บ่งบอกถึงอายุด้วย แล้วก็ลักษณะของเขี้ยวนั้นก็ได้แกะ เป็นเอกลักษณ์ได้สวยงดงาม อีกองค์หนึ่งที่ อีกตัวหนึ่ง ที่เอามาให้ดูกัน ตัวนี้ซึ่งเป็น ตัวที่ตัวใหญ่ แต่ก็ คงจะ ดูความชัดเจนจะเห็นได้ชัดเจนมาก แล้วก็ ดูความเก่าก่อน แล้วก็จะพาส่งให้ดูกันชัดๆ ครั้งนี้ เห็นไหมว่าเขี้ยว ในปากเสือนั้น จะเห็นเขี้ยวเสือตัวนี้แลบลิ้นออกมา ฟันนั้นจะเห็นว่าเนื้อจะฉ่ำ ชุ่ม ขึ้น ตามรอยฟันที่แกะ ฟันบางเล่มนั้นก็ เนื้อจะออกสีเหลือง แต่ลิ้นนั้นจะออกอมสีน้ำตาลอย่างชัดเจน แล้วก็จมูกเขี้ยวเสือนั้น จะเห็นคราบของความเก่า ความคมชัดเจนเกิดขึ้นใน ตัว เขี้ยวเสือนี้ แล้วก็การพิจารณา เนื้อหาของเขี้ยวนี้ก็พิจารณาดูทั่วๆก่อน ดูตา ตากลมและจะมีคราบ ของความเก่า บ่งบอกถึงอายุของเนื้อเขี้ยว แล้วก็จะมาพลิกให้ดูหูฝั่งนี้ จะได้เห็นกันชัดๆเลย หูฝั่งนี้นั้น ก็ได้สวยงาม หูนี้จะยกใหญ่อ้วน ความเก่าความอะไรจะเห็นอยู่ในรูหู ทรงของเขี้ยวนั้นจะเห็นรอย เส้นๆเห็นไหมครับรอยเส้นที่เขาตกแต่งเขี้ยว ตามร่องตามไหลก็เห็นความเก่า นะความชัด เขี้ยวนั้นจะมีรอยลานๆออกมาให้เห็นเป็นร่องๆเหมือนร่องเส้นเลือด ของคนเราที่ เราเห็น ก็ ความจริงแล้ว เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนั้นทุกท่านนั้น จะดูแต่ละอย่างก็แตกต่างกันไปก็ ครั้งนี้เอามาให้ดูคือเขี้ยวเสือตัน บางครั้งบางคราวทุกท่านยังไม่รู้จักเขี้ยวเสือตันเขี้ยวเสือตันก็มาจากโคลนโคนของเขี้ยวเสือซึ่งลักษณะนั้น จะเป็น ทรงนี้แล้วก็จะพลิกให้ดูว่าเป็นเขี้ยวเสือตันได้อย่างไร ด้านล่าง เห็นไหมครับว่าด้านล่างนั้นก็ชัดอีกอย่างหนึ่ง ยันกอหญ้าจะเห็นว่าจานลงไปนั้นก็มีความเก่าแล้วก็ เห็น ลางๆนั้นก็หมายความว่างานนานมาแล้วซึ่ง จะเห็นสภาพเป็นอย่างนี้ เนื้อหาของเขี้ยวแต่ละอย่างนั้นบ่งบอกว่าเขี้ยวนั้นอายุนานจริงและก็ จะเห็นเนื้อนั้นจะแตกต่าง เนื้อด้านล่าง จะออกสี เหลืองน้ำตาลอมขาว นะตัวนี้ผมให้ดูแล้วยันกอหญ้า ด้านล่างของใต้ฐานเขี้ยวเสือตัน แล้วก็ พลิกให้ดูฝั่งนี้แล้วก็จะมีจาน ส่งให้ดูจาน ส่งให้ดูกะจานชัดๆกันนี่จะได้พิจารณาถูก จานฝั่งนี้ ด้านบนกับด้านล่าง ด้านล่างจะชัดเจนกว่า ความสำคัญของเขี้ยวนั้น คนเรานั้นจะสังเกตเขี้ยวนั้นก็สังเกตที่ความเก่าในรู อย่างนี้จะดูความเก่าแล้วก็ดูความเก่าอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพิจารณาในตัวท่านได้ว่า เขี้ยว แต่ละอย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วก็เอามาพิจารณากับ เขี้ยวตัวนี้ซึ่งจะอาจจะเหมือนกันหรือว่าความแตกต่างก็จะชัดเจน ก็มาดูองค์นี้ก่อน การแกะเขี้ยวนั้น หางเสือนั้น รอยแกะนะรอยแกะ จะคด แล้วจะงอ งอ มาถึง อยู่ช่วงนี้ ปลายหางเสือ ส่งเข้าให้ดูชัดๆก่อน แกะได้อย่างชัดเจน ก็ ส่องให้ดูเนื้อแล้วก็สังเกตการดูเขี้ยว แล้วก็เขี้ยวนั้นหนึ่ง จะบอกเลยว่า ถ้าทุกท่านนั้นเจอเขี้ยวอย่างนี้นั้น เขี้ยว โคนตันนั้นท่านจะรู้ทันทีเลยว่าของแท้แน่นอนเพราะว่าหนึ่ง เขี้ยวแต่ละอย่างนั้นให้สังเกตดูเนื้อให้ชัดเจนอย่าง ยิ่งหนึ่งสำคัญจุดเด่นสำคัญแล้วก็เอกลักษณ์ของเขี้ยวนั้น ดู รอยเล็บด้านหน้าการแกะรอยเล็บด้านหน้าแล้วก็การแกะรอยเล็บด้านข้าง ก็พิจารณาแล้วก็ดูร่องในการแตก ว่าเขี้ยวนั้น จะแตกอย่างไรดูเนื้อหาของเขี้ยวแต่ละอย่างจะบ่งบอกถึง อายุของเขี้ยว ช่วงนี้ แล้วก็ดู ดูความเก่าตามร่องตามอะไรแล้วก็มาพิจารณาให้ดีเท่านั้นเอง ทุกท่านนั้นก็จะรู้ความจริงของเขี้ยวแล้วก็เนื้อหาของเขี้ยวนั้น บ่งบอกอายุของเขี้ยวได้ดีอย่างชัดเจนก็ ดูเขี้ยวตันนั้น จะเจาะรูอยู่ฝั่งนี้เขี้ยวตัน ส่องให้ดูชัดๆกัน นี่ รูจะเห็นชัดเลย คาบ เกาะอยู่ กับเขี้ยวก็เห็นชัดเหมือนกัน นี่ตัวนี้เห็นไหม เนื้อหา ชัดชัด นี่ เนื้อหาของเขี้ยว ไม่ยากเลยทุกท่านนั้นจะเล่นเขี้ยวแต่ละอย่างวันนี้ก็ได้ ดูองค์นี้แล้วต่อไปท่านก็ จะได้ของดีกัน